โอเค มาวันนี้คลิปตามสั่งนะครับ จับมือซื้อหุ้นกองทุนอเมริกานะครับสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเขาอยากที่จะเริ่มลงทุนนั่นแหละ ซึ่งเขาก็พอที่จะ get concept ที่เราได้ฟังกันในคลิปก่อนๆแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟังหรือว่ามาครั้งนี้ครั้งแรกเนี่ยก็ลองไปย้อนดูคลิปก่อนๆได้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่ายังไม่รู้ว่าจะกดซื้อหรือว่าเริ่มลงทุนในหุ้นอเมริกายังไงเนี่ยแบบ beginner เลยแบบมือใหม่เลยต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้เนี่ยมาจับมือคุณนะครับ เพื่อมาซื้อหุ้นกับกองทุนอเมริกาไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนว่า แอปหรืออะไรก็ตามที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยผมใช้เองและไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสบายใจได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้แบบมีการพูดอวยแอปใดแอปหนึ่งนะครับ โอเค งั้นถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจบคลิปนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยคำว่าจับมือซื้อของผมเนี่ยคือดูปุ๊บคุณทำตามคลิปผม 1 2 3 4 กลับบ้านไปวันนี้คุณต้องได้หุ้นอเมริกาในกระเป๋าของคุณ โอเคป่ะ โอเคป่ะนะครับ ไม่มีแบบน้ำลายดูจบแล้วยังงงนะ ดูจบคลิปนี้คุณต้องได้หุ้นหรือกองทุนอเมริกาไปอยู่ในกระเป๋าของคุณนะครับ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยผมอาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่สามารถโชว์โทรศัพท์ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะซื้อหุ้นอะไรพวกนี้ผ่านโทรศัพท์นะครับ ไม่สามารถโทรศัพท์ให้เอามาให้ดูได้ เพราะว่าผมใช้อัดคลิปอันนี้อยู่ ก็เลยจะใช้ iPad แทนนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะสะดวกเห็นกันหรือเปล่า ผมจะพยายามขยับให้เห็นมากที่สุดนะครับ ซึ่งแอปที่ผมเลือกเอามานำเสนอวันนี้เนี่ยก็คือตัวแอป Dime บอกก่อนนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะ เหตุผลที่ผมใช้แอป Dime เนี่ยเพราะว่ามันง่ายที่สุดนะครับ มันเหมาะกับทุกคนหรือว่ายิ่งเฉพาะมือใหม่เนี่ยผมว่าอันเนี้ยเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะ ซึ่งใครที่เป็นแบบมือเก่าเนี่ยอาจจะใช้สตรีมมิ่งหรือว่าจะไปใช้แอปอื่น อย่างเช่นบางคนเนี่ยลงทุนด้วยกองทุนเนี่ยอาจจะไป Finnomena บางคนอาจจะไป SCB InnovestX อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ Dime เนี่ย มันเป็นหนึ่งในแอปที่ค่อนข้าง friendly นะครับ เข้าใจง่ายก็เลยเลือกใช้แอปนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ตามแล้วอยากโหลดแอป Dime มาใช้ พร้อมกับคลิปนี้เลยเนี่ย ก็สามารถไปโหลดเองได้ใน App Store หรือว่า Play Store นะ หรือถ้าเกิดใครกลัวว่าจะไปโหลดแอปปลอมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้แบบไม่ต้องไปเสี่ยงโดนแอปปลอมกันนะครับ โอเค มาเราเริ่มกันเลย อันนี้คือหน้าตาของแอป Dime คร่าวๆนะ อันนี้ผมให้ดูก่อน นะครับซึ่งเอาแบบ basic เลยเนี่ยเรามีแค่4 step นะครับที่เราต้องทำกันนะอันแรกเนี่ยคือโอนเงินเข้ามาในบัญชีนะครับโอนเงินเข้ามาในบัญชีนะครับอย่างที่2คือ เลือกหุ้นนะครับเลือกหุ้นกดสั่งซื้อแล้วก็จบแล้วเอ้า3 step เองนี่หว่านะครับง่ายกว่าเดิมอีกนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราต้องมาดูในปุ่มที่ชื่อว่าเงินสดข้างล่างนะครับเงินสดข้างล่างเห็นไหมเงินสดนะครับเรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาบัญชีอย่างนี้ให้เราเห็นไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะครับ Dime Safe นะครับ Dime Safe นะครับถามว่าทำไมผมถึงแนะนำตัว Dime นะครับเพราะว่าอันแรกก่อนเลยมันใช้ง่ายเหมือนที่ผมบอกไปอย่างที่2เนี่ยคือตัว Dime เนี่ยมันเป็นของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับซึ่งมันก็เป็นธนาคารที่อยู่มาค่อนข้างนานแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยหรือมันบิดเราอ่ะเราก็ตามไปมวยมันได้เลยตามห้างนะครับก็จัดการได้ง่ายผมก็เลยแนะนำนะโอเคทีนี้เนี่ยวิธีการเอาเงินเข้ามาใน Dime Safe เนี่ยก็เหมือนกับการโอนเงินให้ทุกคนปกติเลยนะครับก็คือกดบัญชีธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยแหละแล้วก็ตามด้วยเลขที่บัญชีของเรานะครับแล้วเราก็โอนเงินเข้ามาใส่ในนี้ได้เลยซึ่งไอ้นี่เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เป็นบัญชีออมทรัพย์ธรรมดาใครถือไว้เนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยตามปกตินะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาทำคลิปแบบสอนฝากเงินในธนาคารกันป่ะเรามาลงทุนในหุ้นหรือกองทุนอเมริกาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปกันต่อเลยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยมีเงินสดอยู่ในนี้แล้วนะครับเราจะทำการไปที่ปุ่มลงทุนนะครับปุ่มนี้นะปุ่มนี้นะครับเห็นไหม ปุ่มลงทุนนะโอเคนะครับซึ่งในปุ่มนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องกรอกชื่อหุ้นบนนี้ให้ได้นะครับกรอกชื่อหุ้นบนนี้ซึ่งแน่นอนว่าตอนที่เราเข้ามาในตลาดหุ้นครั้งแรกเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกว่า ชื่อหุ้นมันคือชื่ออะไรบ้างเก็ตภาพปะคือถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะพอรู้จักเช่นแบบ CPO AOT CPN อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นต่างประเทศหรือว่าอเมริกาเนี่ยมันก็อาจจะเดาชื่อกันยากหน่อยนะครับเดี๋ยวผม แบบ พอจะไกลๆชื่อให้นะแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้เชียร์หุ้นนะครับเอาเป็นว่าเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะปกติแล้วเนี่ยหุ้นอ่ะมันจะมี2ระบบนะครับอันแรกเนี่ย มันคือตัวย่อนะครับ ตัวย่อนะครับอย่างไทยอย่างเงี้ยใช้ตัวย่อนะครับเช่น CPO ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขายังใช้ตัวย่ออย่างนี้อยู่ไหม นะครับ ซึ่งของอเมริกาเนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะครับเช่น AAPL นะครับอ่ะลองเดานะครับ AAPL คือบริษัทอะไรนะครับ <laughs> น่าจะง่ายเนาะน่าจะง่ายเนาะ AAPL เนี่ยก็คือบริษัท Apple นะครับเดี๋ยวผมลอง search ให้ดูนะครับอันนี้เห็นหน้าจอเนาะ A A L นะครับปุ๊บผมก็จะเจอแล้วนี่เห็นไหมครับ Apple Inc อย่างเงี้ยก็คือบริษัท Apple ไงก็คือบริษัทที่ขาย iPhone iPad ให้เราใช้กันนะครับประมาณนี้เนาะเขาก็จะใช้ระบบตัวย่อกัน ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไป search เป็นชื่อบริษัทนะครับ เช่น Apple แบบนี้ แบบบริษัท Apple เลย ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นไปได้ที่อาจจะมีบริษัทอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาจดชื่อหุ้นที่ใกล้เคียงกับเรา ก็อาจจะจด Apple เลยก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นบริษัทอื่นอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าให้ safe เนี่ยคือเราไปดูตัวย่อเลยว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ search ให้มันตรงๆเลย อันนี้ผมแนะนำนะครับ แล้วก็อาจจะมีบริษัทอื่นๆอีก ผมลองให้นะ อย่างเช่น MSFT อย่างเงี้ย TSLA ใครรู้จัก MSFT กับ TSLA เนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่ามันคือบริษัทอะไรนะครับขำๆขำๆนะ โอเค ทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราต้องหาชื่อย่อหุ้นใช่ป่ะ ซึ่งมันก็ไปสามารถ search ได้เนี่ยตามเน็ตอะ Google YouTube อะไรพวกนี้ search ได้หมดนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเหนื่อยนะ ไม่ได้อยากเข้าไปในแอปอื่น เราก็ถามว่า เอ้ยเราจะใช้ในแอป Dime ได้เลยไหม ตอนนี้ผมก็ไปสังเกตนะครับว่ามันมีให้ใช้นะ ก็คือตรงหน้าหลักนะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดมาปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับบทความตรงนี้นะครับ เห็นไหมบทความนะครับ อย่างเงี้ยเขาก็จะวิเคราะห์ให้ฟังนะ เช่น AAPL ก็คือ Apple ใช่ไหม ยอดจัดส่ง iPhone ให้แก่ร้านค้าในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น 52% อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพอรู้ว่า บริษัทที่ขาย iPhone เนี่ยก็น่าจะเป็น Apple อ๋อ Apple ตัวย่อก็คือ AAPL อะไรเงี้ย มันก็พอที่จะไกด์ชื่อหุ้นเราได้ประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่า search ใน Google เนี่ยหาชื่อตัวย่อพวกเนี้ยง่ายกว่านะครับ เราเอา Dime ไปแค่ search ลงทุนพอนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้ตัวย่อแล้วเราก็เอามา search ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยผมจะ search เป็น MSFT นะครับ MSFT เนี่ยก็คือบริษัท Microsoft นะครับที่ขายพวก ซอฟต์แวร์นะครับระบบปฏิบัติการนะครับ เช่นพวก Windows ถ้าเกิดคุณใช้คอมที่บ้านเนี่ยก็น่าจะใช้ Windows หรือไม่ก็ Mac อะไรพวกนี้นะ หรือว่าคุณใช้พวก Microsoft Word Excel อะไรพวกนี้ PowerPoint ไม่รู้มีคนใช้อยู่หรือเปล่า PowerPoint นะครับ ก็จะเป็นของ Microsoft นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณก็ทำการกดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เนี่ยคือหน้าตาโชว์ข้อมูลของหุ้นที่เรากำลังจะซื้อนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้าง ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่คุณจะต้องดูนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก่อน คือชื่อนะครับ ตรงไหมนะครับ MSFT นะครับ ตรงไหมนะครับ ชื่อ Microsoft ตรงไหมนะครับ แล้วก็ราคา ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่า 429 เนี่ย 429 USD คืออะไร ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นราคาตอนนี้เนี่ย คุณจะต้องซื้อที่ราคาหุ้นละ 429 ดอลลาร์นะครับสาเหตุที่เขาให้หน่วยเป็นดอลลาร์เนี่ยเพราะว่าหุ้น Microsoft เนี่ยมันจดที่อเมริกา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะแสดงหน่วยเป็นดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดคุณ search เป็นหุ้นไทยแบบ CPO อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโชว์เป็นหน่วยบาทนะครับ แล้วแต่ประเทศนะ แต่ว่าในแอป Dime เนี่ยเขาก็จะแปลงเป็นค่าเงินบาทเนี่ยให้เสร็จเลยนะ อย่างเงี้ยก็แปลงเป็น 15,862 บาท ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่า เอ้ยโหพี่จะซื้อหุ้น Microsoft สักหุ้นเนี่ยต้องใช้เงินตั้ง 15,000 เลยเหรอ ก็ถ้าสมัยก่อนอ่ะอาจจะใช่นะครับ แต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยเราสามารถซื้อ เศษหุ้นได้นะครับ ก็คืออาจจะซื้อสัก 0.0001 หุ้นอย่างเงี้ย เราก็สามารถซื้อหุ้น Microsoft ได้เหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ ผมบอกแล้วนะว่าคลิปนี้เนี่ยจับหายไปแล้ว <laughs> จับมือซื้อหุ้นเนี่ยคือผมจะพาคุณซื้อหุ้นทีละ step แล้วผมใช้เงินตัวผมเองด้วยนะ โอเค ทีนี้นะครับผมจะมากดปุ่มซื้อตรงนี้นะครับ ปุ่มซื้อนะครับ ปุ่มซื้อ ตรงนี้ต้องใส่รหัสผ่านกันนะ ผมใส่แป๊บ นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะ มันก็จะยืนยันนะครับว่าคุณกำลังจะซื้อหุ้น Microsoft นะครับที่ราคา 15,854 บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยมากรอก จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะลงทุนลงไป ซึ่งแต่ละแอปเนี่ยเขาก็จะมีขั้นต่ำที่ต้องใช้ลงทุนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ แบบบางแอปอาจจะ 100 500 1,000 แต่ว่าของ Dime เนี่ยจะใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ผมก็จะกรอก 50 ตรงนี้ลงไปแล้วเห็นไหมว่า ถ้าเกิดเราใช้เงิน 50 บาทเนี่ยซื้อหุ้น Microsoft เนี่ยมันจะให้หุ้นเรานะครับ 0.0031196 หุ้นนะ ก็คือแบบน้อยมากนะแบบเป็นเศษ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 ของหุ้นเลย แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในเจ้าของ Microsoft เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับ กี่หุ้นก็ได้ ทีนี้เนี่ยพอเราใส่จำนวนเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรามากดตรวจสอบคำสั่งนะครับ ตรวจสอบคำสั่งด้านล่างตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาขึ้นหน้ายืนยันนะครับว่าอ่ะเราจะซื้อที่ราคานี้ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อ่านข้อมูลรายละเอียดไปแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มที่เขียนว่ายืนยันคำสั่งข้างล่าง แล้วก็ใส่รหัสอีกรอบนะครับ ถ้าเป็นแอปแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใส่รหัส PIN หลายรอบหน่อยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้เลยก็คือซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแค่นี้เองนะครับ มันก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรอดำเนินการคืออะไร ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะซื้อที่ราคาตลาดเลย อย่างเช่นตอนเนี้ย หุ้น Microsoft อาจจะหุ้นละ 15,000ใช่ไหมเมื่อกี้ ถ้าเกิดคุณยอมซื้อที่ราคา 15,000เลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคุณก็จะได้ของเลยก็คือยอมซื้อที่ราคาตลาด แต่บางคนเนี่ยอาจจะขอซื้อที่ราคาต่อราคาลงมาหน่อยนะครับเขาก็จะตั้งออเดอร์ไว้ตั้งราคาไว้นะครับ เช่นขอซื้อที่ราคาหุ้นละ 12,000ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ แต่ว่าคุณก็จะต้องรอคนมาขายที่ราคา 12,000 ให้ไง เพราะว่าคิดดูดิว่าคนอ่ะขายที่ราคา 15,000 ได้ เขาจะมาขายให้คุณทำไม 12,000 ถูกไหม เขาก็ต้องอาจจะรอหุ้นลงไปเรื่อยๆสักจุดหนึ่งจนกระทั่งมันมาอยู่ที่ราคาเนี้ย และที่คุณต่อแถวเอาไว้อะคุณก็จะได้ของไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากรอเนี่ยก็ซื้อที่ราคาตลาดไปเลยเป็น market price นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ พอเราซื้อเสร็จเนี่ยเราก็มาดูตรงคำว่ารายการนะครับ กดรายการตรงนี้นะ รายการนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยเราเนี่ยได้ทำการซื้อหุ้น Microsoft นะครับ ราคา 49 เอ้ย ด้วยจำนวนเงินนะครับ 49.83 บาทนะครับ ได้มา 0.0031188 หุ้น เสร็จสิ้นแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ แค่นี้เองนะ นี่คลิปแค่ประมาณ 7 นาทีเองก็จบแล้วนะ คุณก็ได้หุ้นอเมริกาไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อแค่ 3 หุ้นนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบบริษัทอะไรนะครับ เช่น ตอนผมไปอยู่อเมริกาเงี้ยก็มีหุ้นอะไรอะแบบร้านสเต็กก็มีนะครับ Texas Roadhouse อะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันก็คุณก็ลองดูนะ ซึ่งข้อดีของอเมริกาเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างเป็นอเมริกา เพราะว่า 1 คนสนใจเยอะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือ ตัวเลือกอะมันมีให้เราเลือกเยอะมากนะครับ หุ้นแปลกๆก็มีเยอะนะครับ มันน่าสนใจกว่าไทยค่อนข้างเยอะนะสำหรับผมนะครับ ทีนี้เนี่ยกลับมานะ เราเนี่ยคุยกันว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนจับมือซื้อหุ้น ซึ่งเราก็ทำสำเร็จไปแล้ว แต่เราเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของกองทุนใช่ไหมซึ่งไอกองทุนเนี่ย เอางี้นะ กองทุนเนี่ยคอนเซปต์ของมันก็คือเอาเงินหลาย ๆ คนเนี่ยมารวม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 กันเป็นกองถูกป่ะเราเรียกว่ากองทุนไงเป็นกองนะครับ ปิ้งกองใหญ่ แล้วก็จะมีคนคนนึงเนี่ยที่ชื่อว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยเอาเงินของเราไปลงทุนให้ ถูกไหมใช่ไหมอันนี้คอนเซปต์กองทุนแค่นี้เลยนะ แต่ว่าข้อเสียของกองทุนเนี่ยคือมันต้องรอนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยซื้อขายกองทุนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างให้นะว่าเคยรอนานสุดกี่วัน คือมันรอนานมากนะครับ ตั้งแต่ 1 วัน 3 วัน 5 วันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณติดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็บวกไปอีกนะ บางทีรอเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับก็นานจริงๆ มันก็เลยมีนวัตกรรมขึ้นมาช่วยเรานะครับ ที่ชื่อว่า ETF ETF นะครับ ETF เนี่ยเหมือนกองทุนเลย คือเอาเงินหลาย ๆ คนเนี่ยมารวมกัน เพื่อไปลงทุนในอะไรสักอย่างให้ แต่เขาเอามาพัฒนาต่อจากกองทุนนะ ก็คือไม่ต้องรอแล้ว คือเขาเอาจุดข้อดีของหุ้นเนี่ยที่แบบเราสามารถซื้อขายหุ้นได้ทันทีเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็เอามารวมกับกองทุนทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อขายกองทุนได้แบบ auto นะครับ ก็คือแบบซื้อปุ๊บได้ปั๊บซื้อปั๊บได้ปุ๊บอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ ETF นะ รู้จักแล้วนะ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ซึ่งใน Dime เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราซื้อกองทุนได้หรือเปล่า แต่ว่าใน Dime เนี่ยซื้อ ETF ได้นะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะชอบใช้ Dime เนี่ยเอาไว้ซื้อ ETF ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันคือกองทุนลักษณะหนึ่งแล้วกันที่มันแบบเป็นกองทุนเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ETF เนี่ย ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมจะพามารู้จัก ETF ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า VOO นะครับ VOO นะครับ VOO ตัวนี้ basic สุดๆเลยนะ VOO คืออะไรนะครับ VOO เนี่ยคือ ETF นะ ก็คือเอาเงินหลายๆคนเนี่ยมารวมกันเพื่อไปลงทุนในดัชนีที่ชื่อว่า S&P 500 นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก S&P 500 เนี่ย แปลว่าเราเพิ่งมาเคยเจอกันคลิปแรกใช่ไหม ก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับว่า S&P 500 คืออะไร แต่คร่าวๆเนี่ยมันก็คือดัชนีตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกับตะกร้าใส่หุ้นอเมริกา 500 ตัวที่ใหญ่ๆนะครับ ประมาณนี้เนาะก็คือ S&P 500 แปลว่าถ้าเกิดว่าใครซื้อตัว ETF ที่ชื่อว่า VOO เนี่ย ก็เหมือนกับคุณได้ลงทุนในบริษัทในอเมริกา 500 บริษัทเลย โดยที่จำนวนเงินขั้นต่ำที่คุณต้องใช้เนี่ย ถ้าเกิดบน Dime เนี่ยก็ 50 บาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ผมเห็นคอมเมนต์ก่อนหน้าเนี่ยเขาบอกว่าอยากลงทุนในกองทุนเหมือนกัน แต่ว่าเงินไม่หนาพอก็คงต้องลงทุนในหุ้นไปก่อน อันนี้ผมจะบอกว่าไม่จริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถใช้เงินแค่ 50 บาทเนี่ยก็ลงทุนในกองทุนได้แล้วนะครับ 50 บาท เนาะมาเดี๋ยวผมพาไปกดกันเลยนะครับสำหรับ VOO VOO นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะรู้จักตัวอื่นก็ลองดูตัวอื่นกันได้นะ เรามากดที่ปุ่มลงทุนเหมือนเดิมเลยนะครับ ปุ่มลงทุนเนาะแล้วเราก็ search ที่เดิมนะครับ search ที่เดิมเลยนะครับ search ที่เดิมเลย search ว่า VOO นะครับ VOO นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นละ VOO คือ Vanguard นะครับ S&P 500 ETF เนาะนะครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะซื้อขายได้เหมือนหุ้นเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ 50 บาทเนี่ยเป็นเจ้าของกองทุนดัชนี S&P 500 หรือว่าตัวแทนของอเมริกาได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมหวังว่านะเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็น่าจะสามารถซื้อหุ้นอเมริกาเป็นของตัวเอง หรือว่าซื้อกองทุนแบบ ETF อย่างเงี้ยของอเมริกาเป็นของตัวเองได้ ดูจบรอบแรกอาจจะฟังไม่ทันหรือว่ายังงงๆอยู่เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองดูอีกรอบก็ได้ แล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยขอให้โหลดแอปมานะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตามกับผมไปทีละ step เนาะผมรับรองว่าปลายทางเนี่ยคุณได้หุ้นหรือว่ากองทุนเนี่ยติดมือไปได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกโหลดเองเนี่ยก็ลองดูแอปอื่นๆได้นะ เช่นพวก Finnomena InnovestX อะไรพวกนี้แล้วแต่สะดวกเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แอปเดียวกันกับที่ผมใช้สอนวันนี้เนี่ยก็เป็นแอปที่ชื่อว่า Dime นะครับ DIME นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าโหลดไปแล้วจะโดนของปลอมโดนสแกมเมอร์อะไรพวกนี้ก็สามารถกดโหลดได้ที่คลิกลิงก์ด้านล่างตรง bio นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะ จะได้สะดวกกันนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องโดนเสี่ยงโกงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ ใครที่ลองซื้อแล้วเนี่ยหรือว่า ตั้งใจแล้วว่าจบคลิปนี้เนี่ยจะลงทุนได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะเอางี้ใครดูจบปุ๊บแล้วได้เริ่มลงทุนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยจะได้แบบเป็นเหมือนกับการส่งการบ้านไปด้วยกันนะว่า ดูจบแล้วได้ลงทุนแล้วจริงๆนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมใครที่คิดว่ามีคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ส่งต่อให้เพื่อนๆได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ